เอาล่ะทุกคนพวกเราก็จะมาอยู่ในหน้า Twitter ของ loomianlegacy หรือว่า Studio Llama Train Studio นะครับทุกคน วันนี้พวกเราจะมาพูดถึง Halloween event นั่นเอง และนี่คืออ่า leak ของไม่ไม่ได้ใช่ว่า leak คืออะไรแหละมันจะเกี่ยวกับ Halloween event แต่รู้ๆคือ Unfair Unfair จะกลับมา และ Coin Maze ที่ Nevermare ไอที่มีกุญแจ Nevermare อาจจะกลับมาด้วย ผมไม่แน่ใจมันเกี่ยวอะไรไง Coin Maze เนี่ย Never ถ้า Nevermare กลับมาเนี่ย ผมจะล่าแกมมา Nevermare แต่ถ้าซอฟ reset มันได้นะ เออ อันนี้คือ comic ที่มีสองมีคนวาดนะ ตามที่เขาเขียนเลย เครดิตให้กับโยโยโยโรดออิง เอ่อ ขออภัยถ้าผมอ่านอะไรผิดนะ โฟจิกอน ใช่ไหม ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม แล้วบูไฟเออร์โมจิ เออ และนี่คือนี่ผมคิดแล้วเขาเนี่ย มีบาริอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีไอผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้ทาวทาวชิไอตัวหมา นี่เอ่อผมคิดว่าทาวชิเนี่ยอาจจะมี reskin แล้วตัวนี้ก็จะมี reskin ด้วย และ ไม่แน่นะ ผมว่าไม่แน่นะ เออ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้มัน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 ซูมทำไมซูมไม่ได้ ซูมสิ ซูม มันไม่ซูมให้ ช่างมันเถอะ นี่ผมคิดว่าบารีเนี่ยจะมีร่างใหม่ ไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะมีร่างใหม่ แล้วก็นี่จะเป็นพวกอ่า อักษรพีระไมใช่ไหม ผมไปดูจากช่องฝรั่งมาเขาบอกว่าเป็นอักษรพีระไม เออแล้วก็มันแปลว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description นะ หรือไม่ก็ในใต้ในคอมเมนต์นะ แล้วก็ไปอ่านกันได้นะ เดี๋ยวผมจะไปภาษาไทยให้ แล้วก็ภาพต่อไปก็จะมี เป็น bucket Duskit แล้วก็ bucket Nevermare แล้ว อันนี้มันคือไอแมนชั่นที่ในอันไปไอไม่ใช่ดิ ของแมทโทเน็ตอ่ะเออที่เราเจอแมทโทเน็ต และข้างหลังเนี่ยอาจจะมีอะไรสักอย่างเป็นตัวม่วงๆ ไม่รู้อันนี้ อันนี้คือไอตัว เทอร์ติกิไม่ใช่เทอร์ใช่ใช่เทอร์ติกิ ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ภาพสุดท้ายก็เดินเข้าไป แล้วก็ที่แมนชั่นเนี่ยหน้าประตูแล้วกดดิ้งนองอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ <laughs> แล้วก็แมทโทเน็ตโผล่มาแมทโทเน็ตมันมีตาด้วยเหรอผมส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ตานะ มันอาจจะเป็นลูกอม ผมคิดว่าอาจจะเป็นลูกอม ไม่รู้สิ ผมคิดเองว่ามันเป็นลูกอม แต่ น่าจะเป็นตามั้ง มั้ง เออ แล้วก็ผมคิดว่านะ เออ ถ้าผมเผลอเปิด โอ บี เอส เออ กดดีมาก เผลอไปกด ไอ เอาแท็บ เออ แล้วก็ผม เดี๋ยวผมจะ อ่านไอ้นั่นให้นะ ไอ้ที่มันแปลน่ะ ไอ้ที่มันเป็นรูปพวกนี้ ไอ้เนี่ย ที่มันเป็นอักษรพวกเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย มันจะมีอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหม ตั้งแต่อันแรกเลย ตั้งแต่อันแรกเลยนะทุกคน มันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปอ่านกันเลย เดี๋ยวผมไปหามาก่อน โอเคนะคนผมไปหานะ ต้องไปขอบคุณช่อง LuckyHD นะทุกคน ผมไปหามา แล้วมันบอกว่า สัตว์ สัตว์ร้าย หินและ เลือดเนื้อ อะไรเนี่ย เกี่ยวกับปีก แล้วก็ ก็คือมันจะเบียนแบบ เออพูดแรกกระพือปีกอะไรสักอย่าง ตอน แบบตอนพระอาทิตย์ตกแล้วก็ ทุ- ทุกคนที่กลัวฉัน ดูไม่ และฉัน ดู ดูอะไรเนี่ย ดู เอ่อ เรียกว่าอะไร อ่า ผืน ผืนดินที่พวกเราลืมไปแล้ว ผมว่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตามช่อง LuckyHD เขาบอกว่าจะเป็นกากอย ผมคิดว่า หินและเลือด เนื้อเนี่ย ผมว่ามันน่าเกี่ยวกับกากอย ตัวใหม่น่าจะเป็นกากอย อย่าลืมไปดูช่อง LuckyHD ด้วย ขอบคุณสำหรับเทคกันนี้นะ เครดิตอย่างสูงเลย เดี๋ยวจะลิงก์ช่องเขาอยู่ใน description ลิงก์ทั้งคลิปเลยง่ายๆ <laughs> เออ กากอย งั้นผมจะไปวาด กากอย loomian มา และเดี๋ยวมาดูกัน มันจะดู มันจะรูปร่างเป็นยังไง นะ แล้วคิดว่ามันจะออกมาในคลิปหน้า คลิปต่อไป ไอ้คลิปหลัง คลิปต่อไป ไม่แน่ใจผมจะออก ไอ้ตัวกากอยที่ผมวาดจะออกมาคลิปไหนนะ นั้นก็รอดูกันได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย